สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยมาฝากหนึ่งคันนะครับ มือเดียวป้ายแดง สภาพงามๆนางฟ้าครับ คันนี้ซื้อไม่ต้องเก็บซ่อมเลยครับ สวยสมบูรณ์สุดๆครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันแปด กับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ หนึ่งจุดแปด auto น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊ส หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ ภายในงามๆครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงหรูดูดีครับสำหรับ Civic FD นางฟ้าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยครับ รถอยู่แถวคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เบอร์โทรกับไลน์ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โทรได้ติดต่อได้ครับ จัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ภายในสวย Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ คันนี้สภาพดีๆครับ หนึ่งจุดแปด ท็อปปี สองพันแปด ครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันใครที่กำลังหา FD นางฟ้านะครับ คันนี้สีขาวด้วยครับ สีขาวเดิมโรงงานเลยครับ นี่นะครับ จัดไปในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รถได้เดิมมากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างเอกสารครบภาษีไม่ขาดครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ได้คันนี้ไปแจ่มเลยครับ ล้อก็ล้อเดิมนะครับ ใครหาใช้งานจัดไปเลยครับ ราคานี้นะครับ เจรจาต่อรองได้ครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดครับ และการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันว่าท่านได้รถแน่นอนนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทาง เราบริการจัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวยคัดมาอย่างดีครับ เก็บงานมาทุกระบบสีเงาฉ่ำเงาวับ ภายในก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ เรียกว่าถ้าใครกำลังหานะครับ น่าจะถูกใจไปดูโดนแน่นอนนะครับ คันนี้สวยหรู กว้างขวางนั่งสบาย หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน FD นางฟ้านะครับ Civic FD ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อะไหล่ค่อนข้างเยอะมากๆ ไปที่ไหนก็ดูแลได้ครับ และที่สำคัญเข้าไปในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็จะมีทั้งอู่เก่ง มีทั้งพ่อค้าแม่ค้า และก็มีคนที่ใช้งานมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่คลองเจ็ดปทุมธานีนี่นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจที่น่าจับจองครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ หนึ่งจุดแปด auto ตัวท็อปปี สองพันแปด ครับ รถสวยสภาพงามๆครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าท่านกำลังหา FD นางฟ้านะครับ คันนี้สภาพดี ทรงดี เรียกว่าเดิมโรงงานก็ว่าได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้แจ่มจริงๆครับ ไฟใสซ้ายขวาครับ ไม่ต้องไปขัด ไม่ต้องไปเก็บทำอะไรเลยครับ น้องคนนี้เก็บงานเช็คงานทุกระบบครับ และคัดรถสวยๆมาฝากอยู่เสมอนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ อย่าลืมนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันว่าท่านได้รถแน่นอนครับ รถสวยรถดีนำมาเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวนะครับ คันนี้สวยจริงๆ ถ้าท่านไม่มั่นใจ ท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับ แต่ที่แน่นอนคือแอดมินก็คัดและเช็คมาเรียบร้อย จากคนที่มีประสบการณ์งานด้านนี้จริงๆ